จมูก
พี
Nose.
ตา
มัก
Eye.
หู
หี
Ear.
มือ
ชิว
Hand.
คาง
ไอ
Chin.
เสือ
โฮ
Hole.
เสือลูกเสือ
เสือดิ
U.
เอ้า
เอา
เมื่อกี้ก็อ่านไปแล้วไง
อะไรอะเสือ
เสือ
ทีอะไร
เออที
T for tiger.
เออนั่นนะเอาดูมานี่คือ
ปลา
<laughs>
เอาปลาไงตัวนั้นไง
Feet.
หรืออ่านภาษาอะ
เป็ด
Duck.
นก
เจียว
Bird.
รถยนต์
Car.
ปลาแกเชีย
กระวัว
เครื่องบิน
ปวยกี
Airplane.
เรือ
จุง
Boat.
อืม ขา
คา
Foot.
มือ
ชิว
Hand.
หนึ่ง
เจ็ด
One.
สิบ สิบ
Ten.
อาม่ามา สิบมาลืม อาม่าลืมสิบ เอาอะไรอีกดีนะ
เฮ้ยสนุกจัง
มา
อืม
ครับ
เอามาพูดนะ
ครับมาเมื่อแต่ขำอะไรอยู่